ไม่ได้รับไม่มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคช่วยชาวบ้าน หาน้ำไปช่วยชาวบ้าน ในหน้าแล้งอีก จากคนที่รู้จริง เข้าใจจริง แต่มันจะเกิดได้ พวกเราลองช่วยกันคิดดิ พวกท่านสอนต่อว่า ถ้าสามารถหาที่อยู่ หาที่เก็บน้ำประโยชน์สองต่อ ไม่ใช่ประโยชน์ในการตั้งใจ ในการจะขับเคลื่อน การขณะเดียวกัน ในหน้าแล้ง หรือหลังฝนไม่ตก ให้เกิดแผนรวมให้ได้ คำว่าให้เกิดแผนรวมหมู่บ้าน เห็นภาพทั้งตำบลเท่าไหร่ ส่วนเมื่อใจ หรือแพชชั่น หรือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้ามีข้อมูล หลังจากคิดว่าควรจะทำอย่างไร ในแผนพัฒนาของกระทรวง ท่านผู้ใหญ่บ้าน นายก เข้าถึงใจของ แต่ตอนนี้ไปเป็นสทนช นะขั้นตอนว่าต้องบอกว่า สืบสานพระราชปณิธาน พระราชปณิธานที่เราสืบสาน คือแนวพระราชดำริ โครงการพระราชดำริรัฐบาล เพียงอย่างเดียว เราจะช่วยอย่างเงี้ย แต่ว่าความหมายคือว่า พวกเราก็ช่วยกันด้วยจิตอาสา